สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแจ่วบองให้บีบีเอาไปฝากแม่อยู่สวีเดนบ่ได้พ้อพี่น้องโดนได้นี่คิดถึงอยู่เด้อคิดถึงบีบีบ่น้อแฟนคลับก็ได้วันนี้สิเฮ็ดปลาร้าอันนี้เครื่องมันเลยค่ะ ขัวอิหยังเรียบร้อยแล้ว ตำเครื่องมันจนแหลกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิเอาปลาร้าลงนะคะ ใส่ซักไงจักหน่อย เป็นปลาร้าบดเฮานี่ล่ะ ที่ผ่านการบดมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกใส่กับเครื่องที่เราตำไว้นะคะ นี่คือเก่าล่ะแต่ว่าอยากเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าสิได้ไป หลานสิได้ไปเยี่ยมแม่เพิ่นอยู่สวีเดน ค่ะเราก็ตำเครื่องกับอันนี้ให้มันเข้ากันก่อนเราค่อยเอาเครื่องใส่ เครื่องปรุงมันนะคะ อันนี้ปลาร้าใหม่ๆเลยค่ะตำนี่จนติดสากเลยเหรอไป ถ้าปลาร้ามันโดนจักหน่อยมันเป็นน้ำมันจะลื่นอันนี้ปลาร้าใหม่ สั่งมาใหม่ๆเลยเฮ็ดใหม่ๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา เครื่องปรุงจะมีอันนี้คือชูรสนะคะเด้อเขาสิใส่ นัวนัว นัวนัวแซ่บแซ่บอันนี้จะเป็นพริกผง เฮามักเผ็ด บัดนี้เฮาใส่เครื่องปรุงหยัง แล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิเอามะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเฮาใส่จัก2ช้อน ค่ะ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะตำให้มันเข้ากันพอเราตำเข้ากันเมื่อเรียบร้อยเราก็จะเอาไป คั่วไฟบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เอาไปกินก็จะได้กินโดน กินได้โดนค่ะถ้าเราเฮ็ดผ่านการสุกอิหยังเรียบร้อยแล้วเราก็จะเคี่ยวไฟ ให้มันเหนียวเหนียวให้มันเข้าเครื่อง จนหอมพุ่นล่ะค่ะ เราตำให้มันเข้าเครื่อง พอตำเสร็จแล้วก็ สิไปลงเตาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิไปลงเตาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะนี่เราจะตำให้มันเข้าเครื่องเข้า เนื้อเข้าหนังต่อไปบอกกันมันแล้วเนี่ย นี่ค่ะ แต่ว่าเบิ่งจังซี่คือมันบ่เป็ดบ่แดงเด้อแต่ว่าเวลาเราไปเคี่ยวไฟนี่มันสิแดงขึ้นมาเลยค่ะ บักพริกน่ะ สิเผ็ด นี่ค่ะเราตำเข้าเครื่องเข้าหนังมัน บ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้อนี่ใส่หลายอยู่เด้อพอไปเคี่ยวไฟนี่สิแดงออกมางามเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องนี่ใส่เป็นโลนะโลกว่าพุ่นน่ะ เครื่องนะคะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม เฮาหั่นเสร็จแล้วเฮาก็มาเคี่ยวไฟ มาคั่วจนมันหอม เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่กับปลาร้าที่เฮาบดไว้จังซี่ค่ะ โอเคพอละลง พอเราไปเคี่ยวไฟนะมันจะนะ มันจะแดงเลยนะ เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันไม่นะ เผ็ดมากเลยนะ จ้ะนี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอเขาตำแล้วเขาก็จะมาเคี่ยวไฟจังสิค่ะเขาจะเคี่ยวไฟอ่อนๆเคี่ยวจนมันแข็งพุ่นน่ะพอมันแข็งเสร็จแล้วมันก็สิออกแดงสวยสวยงามเลยค่ะออกมาแบบน่ารับประทาน นี่ค่ะพี่ นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่งามบ่แดงน่ารับประทานบ่ต่างกันเนี่ยกับเฮาตำอยู่ในโคกน่ะอยู่ในโคกมันตำมันก็จะเห็นสีเนื้อปลาร้าหลายอันนี้พอเฮาไปเคี่ยวไฟจนมันแข็งจอกกอกแล้วเสร็จแล้วมันก็จะออกสีขึ้นมาค่ะแดงน่ารับประทานเลยค่ะเนี่ย ถ้าผู้ใดมักเผ็ดหรืออีกเอาพริกผงอยู่บ้านใส่เด้อค่ะเด้อนี่จะออกมาสวยงามแดงน่ารับประทานปานพริกแกงเอาโลดแล้วค่ะเนี่ย โอเคสวยงามมากนะคะใครได้รับประทานก็ให้กินแล้วให้สวยแล้วก็ให้นึกถึง อาของบีบีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ